นี่ละกนี่ลยดอกพุดอกเวทีฝนเกาพุกว่าแลยกวายตากสอติภาคอดีกว่าดอกพุดเวทีเอาเวอีตากสอดใครเนืยไม่มาได้เลที่เรากกบูตากะสอดตะขากระดเนอดอกตากสอดไคเนอยที่เหนืยไม่ได้เลยเนอยู่ลรากข้เอาไวได้กลุวยเราเข้าไว้ได้นี่ลออาตากสอคู่ตอนนี้เด้อเอาเวกลุวยเวด้ที่จอีกิมมอสุรุเฮคาโลตาโคคลูก็บอยูเอ็มทีเตชเย่ดอกไหวติชิคีอาโู ดูัวรรโู้ที่ซยยอตาปากอลอดทเพลอหาวกุ่มวเอาเวนีนไม่ไหวได้ตากสอบคต่ต่อนอนเไว้ได้เลยครอบลงเรยไปยอนตื้นข้นเราไ้าตานนอก็บอยู่ี่เด้อดูัวพูอเดิรวไม้าวิบลอนี่เด้อโลยย่อปรกอเลยสเกินนี้วิบลอนนี้เดอตาปากอะอดเพลอหาวกลุ่มไว้ด้นี่ยโอเมื่อในเมื่อต่อคนนี้ลามิ่งทีต่อคีโตคีเิียนนี่เขียนอยู่ล็อกเกอร์กะ กวยโลวะดาเพตาตินญายินิอวะยิมิเวดาตาเกโสตปะเรทีโลกโกปุเนาะเมดาตาหะหะโกตาเอ่อบันตุปาติจิตตะภาณีเนาะตักโสกวยกะโลวะดาสุเมญญาคีอันยุกะญอดอกลุซะพุกะเรโกกุลิตาเปอกะโบคลันลุยทุโกรินละตุโกสะปูแผคิงโสคีชีเยนี่ลามิเดโตฮาขอเยนารีเยสิบะนีเนาะคุนารีเดสิบะนีอัสสะกะโต ซมอโซร o ก็ปล่อยอู่ MT เตซี่เยดโวัย t h c h ก็่อยอยู่ดึกเจ็ดไฟเจอเฮคคาลอตาเล้วนู่นีืตัวอวบรอนีเนาะปอกคอปลอเริ่มมือลอมือตอตัวล้อมือเปิดตัวดมอลีตาลอติตผาวอภูลอมือตตัวูสสเล่อ ตลุลีย์เสตาปาก,กาอโลกดเดติดพ่าไม่อ,อุโอฮาวกุยเวนิ่อเอออเวนิ่เดมีวดาดูตวติดภามีเดสวตัวทิดพาไม่มีมือระเลยนะหนอลมมือโตตัวลมมือเปิดวัวเวดเอตอตัอวติดพปาว นอตามิหม no, no, e e no, so ือตามิครุบว่านอกกับมื de, ้อค่่าครียะกันนาพอตามิว่าตามิมาเลอดูตับยอตามิให้ค่ารอตาดีหูหลอนอฮูตามิดีเดคอปโลเลสวอติทไผอีเดเวไปยอเฮค่ารอตาคูนิเดนอโซซานเลอาชีวีบลอดดีเดออโตลียอร์เซดวีบลอดดีเดตัปปาโคออลอนอโดเดติภาคมีอูฮาวกุยเวดานนี่หลอมีออฮาวกุยเวดานนี่หลอ อือเดบักเพบิญเตบาไยอตาลอตักเลลัยไตตาบุดตะกานบาบานอหมายว่าบาเนตายัยชุมอตาฮัววะวะลุกออูท่อบะดักขะคีเนี่ยเนาะวิบลนิดาตักซอเนกวยดอบะสุเมญเนี่ยเพลลุยทูกอด้วยอูลันดุกอฉาสอชีกอฉาเนาะมุกอฉาติตะผะอะปูกะยอดอกลุยตาทุแปลตูบูตู่ตอโครูเมนตุปะพุทธะภาค ดอฟมอสซูโรตภอบัสเซอร์ตะดึกเกเท่าไปตะล้อล้อพ่อขูสื่อมอสซูโรตัปดุบัตถิดอตีอาเวเนบอเลตะกีอะพ่อขูขาปนอกีเวสุดูตัวกมลภูลูลูดอเฮเตลอกรุผาดุครีคอพลูดรองเฮขาลอตาคอพลูกบออยู่เถตาดึ ตัวอู้อัสเทอกัตกโต้หนิโงเออขอบลูเลือตาดูเกท่ของคุณนดอเดเวดาเอาเวประโยชน์ตุนในเดมาไว้ด้านว่าบะหนอขาขวานลขาเวตาบ้าขาเวตาปัวควรเล็มมาเพอปิกิ่งรือว่างตัวโบฟูจีนผ้าเตเวหนอจึ่งเราไว้ด้ากลอกรีบกว่าตาเลือนตรงดอกโบยอยู่ที่ผ้าวิบลอนีเดอเตเวดาสู้ดูตัวโบตาผีอ้อมมาโออัลลอบอัพูดูโพตัวโบฟูเลือดตากรำมาตัวอู้ บ้าอูมูเลตาปายูสปลีอภพคู่ดดูตัววอเตนอกเลออูบุดดตาตาดึกเกทออลโลแต่ผ้าบ้าเกทอเวกว่าจมุยฮาลอคพลูตาดึกเนยอ๋อเออตาลอเลือมือคือคป้าเจริญยาผาเนี่เดวเมดาเกทอเกวกว่าบ้าจีตาดึเนียอเออตากรสอนี่เดวาได้ตื่นพนนี่เนะ เออเอาวัยนี่ดะมีดออกไปดาตะรอตักเลยหลอเลตุกิมดาติเลนอวิตาสุครุลุอะกุไปด้านเลยครึลุวีทูวีบลอนนิดอะครึลุวีทูวีตาสูนา นออุลิทัคุบิลลเลตุกตินพันเนี่ยไม่กวลมีเยาะเยตยกิดบ้าว่าไม่สุเกตินเลยนอครืองลทูดูปลาย่าดูเสทูตานเนี้ยสุเกตินเลีตุนนี้ว่ายิบาคือวิสาสูดอฟดอเวผ่านูกผ่าท่อหอกบ้าค่ะเดอต้ตะไคร่เนเพียบไปยับพาลรอตั้งนอับลอตีนผาบล้อเตน่านออาจจะมือตาบ้าบ้าบ้นทีเลนนอตู้เจบมือเลยยนตุกกตินเลบุบาตันคัเนี่ยว่านอตากมาเลยว่าผ่านดุเนี่ย เออ aku tanda tembigi ter lagi dai chum dai meko tho bakado a we la khoe lutu ko rin di chum ta le a pwalau lok bo pen ni ti pha kat ti nya we la gi kat te ni oh a we ni da me we da no ta ha wu ha wo อ่าเลปยยตึอตาเหคคาลอเวดะลุภัดูติธะณีอ๋อแล้วปาลอปะภะราตะนี่แหมนึงเวดะเคสอยู่ล็อกเคซเอ่ออเวดะอเพจ.ปะคลาทอกเวดะนี่เหรอตะกี้ตะกูลนี่คือแกแบบเพชรมหาตันนี้ตะเลยๆเหรอเราเผ่หาคนหลอมอสูรเหรอเยนารีเราก็ปกปากติด้วยแล้วคุนารีก็ปกปากนี่อ๋อปะคลาจุติเนี่ยที่ตัวเตะผ้าเฉๆอีเหรอว